หามเสามันล้างหมด
เออที่ไม่ต้องใช้กาว อยากดู เฮ้ยเฮ้ย มาตั้งนานไม่รู้
หมวกงานบวชนะคะ หมวกงานบวชนะคะ
เฮ้ยเอาลงเอาลง
เสื้อ
เอาลงเอาลงปกติ ไม่ผ่านไหม เช้านี้เราจะไป หาปูจังจ๊ะ
เพราะว่ามีคนอาจจะมีคนเก็บแล้วหรือเปล่า ยังไม่ได้ทำนาเลยนะไม่เคยเชื่อ
โอ้ย
กูมาแต่ทางนู้นอ่ะ แล้วพี่คิดเอาว่ารถส่งของมาคืนมาไหมเราบอกว่ามันขับได้ไหมอาปิดนี่หว่ากูลืม
ก็ตาบอกว่าให้เอาไม้ออก
จอดรถตรงนี้ก็ได้ไม่หาย
อ้าว แล้วคือยังไง
จอดรถตรงนี้ผมไม่ต้องเข้าไปหรอก
เราไม่ต้องยกออกก็ได้นะเรามุดไปไหม ไป โอ้ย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  มาใส่มา
ไอ้คุณนอนไหมกัน
มา
อืม อะไรไม่ดีก็ดีหมดทันที
จริงเหรอ
อะไร
ไม่รู้ว่ามีคนเก็บแล้วหรือเปล่า มันยังเล็กอยู่เลย
ก็มีคนเก็บไปแล้วไง
มันเล็กไปปะ
อืม
อันยาวเหรอเออได้นะอันนั้น
สับเลยเออ
สิ่งที่ต้องทำเมื่อคุณมาถึงบ้านนะคะเพราะว่าพ่อจะให้เรามาดูนา
เสียมเอ้ยเราลืมเอาจอบเอามา
ว่าจะมาจับปูด้วยแต่ไม่รู้ปูจะอยู่ให้จับหรือเปล่า
อุ้ยมันตั้งข้าวเอ้ยมันตั้งข้าว
ไหนขอดูหน่อยสิกระท่อมเนี่ย
อุ้ยมันมีน้ำเห็นไหม รักดีหามจั่วรักชั่วหามเสามันรักหมดได้หามทั้งเสาหามทั้งจั่ว
คืออะไรอะปูกล้วยข้างในคือยังไง
ไม่ใช่ปู ก็คือจริงๆอะตรงนี้มันคือกอกล้วยใช่ไหมแต่ตรงนี้เทปูนไปแล้วนะแต่มันก็ยังขึ้นอะมันคือปูนนะ
นึกว่าตั้งใจปลูกกล้วยไว้ตรงนี้
ไม่
ก็ว่าอยู่
ตัดกอกล้วยไปแล้วเอามีดมาสับทิ้งเลยบี โอ้ยมันก็สวย มันสุกแล้วนะเนี่ยมันเริ่มจะสุกอุ้ยมันสวยกว่ายังไงที่ไรอีก
อัปเดต นี่คือ ไอ้ที่ผ่านมาคือ เหมือนมันขึ้นให้เราเห็นว่าขึ้นอะแล้วพอตรงนี้มันก็ไม่ขึ้นอะเข้าใจปะ
ไม่ใช่ตอนนี้มันไม่ค่อยสวย
ตรงนี้เป็นหญ้าหนึ่ง เขาเรียกว่าอะไร
โอ้ย
หนึ่งเนี่ยหนึ่งนี้เนี่ย
อืม อืม
เนี่ยนี่คือหญ้า ตรงนู้น
มีแต่ข้าว
ที่เดินผ่านมามีข้าวสวยๆอยู่ โอ้ยแล้วคือเขาจะหว่านอีกปะเนี่ย
โอ้ยหวานตอนนี้จะเกี่ยวตอนไหนเลยอีหนู
เอาหมายถึงว่าเขาจะก็คือปล่อยทิ้งกันแล้วใช่ปะ
อืม เขาถ้าจะ
โอ้ย
พี่รู้ไหมว่าสโต๊ะปีเนี้ย
เสียใจว่ะ
ครับผม
เฮง เฮง
นักเรียนพี่น่าจะไม่เคยเห็นหรอก
อืม อืม ดึงดึง
เชื่ออันนี้เท่เฮ้ยน้ำเยอะกว่าวิ่งเนี้ย
ส่ง ส่งคือได้ละ
ส่งพ่อ
ถือมีดแล้วก็ให้หลังเดินมองนะ ส่งคือได้ละ คือ คือน้องอยากได้ปูแต่ตอนนี้น่าจะประมาณเวลา สิบโมงถึงยังอ่ะเก้าโมง คือปูอย่าว่าแต่ปูเลย
ไกลไปจากทุ่งหญ้า
อย่าว่าแต่ปูเลย
พ่อดู
คนมานายังไม่มีเลย อันนี้มันไม่มีข้าวอ่ะ
โอ้โห
มันไปแต่หญ้าน่ะ
ทุ่งหญ้าสี
เหมือนทุ่งหญ้าสวรรค์หน้าเลยว้าหิว นี่ไม่มี ไม่มีข้าวเลยนะคะผม
อืมแต่ว่าน้อยอะ
นี่ มีอยู่หนึ่งรวง ตรงนี้ ไป
อันนี้ก็ยากนะ
นี่ก็ยา
สามารถลงไปเดินได้เลย
โอ้โห หนึ่งอันตรงนี้ ไม่ขึ้น
พ่อรู้อยู่บอกว่าตรงหัวโล้น
ตรงหัวโล้นนะพ่อ มันขึ้นอยู่แต่มันขึ้นน้อย คือย่าจะสูงเท่าเราแล้วอะ อีกอะเคยเล่นไหมใบเนี่ย
ที่เอาแปะแล้วผีจะไม่มา
ใครบอก
เพื่อนเนาะ
แต่ติดเฉยๆ แบบนี้ มันเป็นเทคโนโลยีที่ติดกาว ติดได้โดยที่ไม่ต้องใช้กาว
แม่ให้หนูไปเอา
อันนี้อีกทุ่งหนึ่งนะ
อันนี้
อันนี้เป็น หญ้า โอ้โห เสียดายว่ะ
เสียดายเลย
เสียดายข้าวไง
โอ้เขาไม่ปลูกตรงตรงนี้
โอ้ย นี่กะเพราเต็มไปหมดเลย
เขาปลูกหรือเปล่าเลย ไม่หรอก ไม่หรอก
ทุ่งหญ้าสวรรค์หน้า ตรงนี้
น้ำไม่ซอโคตรโคตรแบบ ไม่ใช่มันหลอกเรา
ไม่นะ
กันเราก็จะอย่างนี้แล้วก็ทำนี้หนูเคยเห็นที่เขาแบบปุ๊บลงไปแล้วก็ ดึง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 แบบนี้ถ้าคนข้างไหน
ร่วง
ไม่แล้วก็ใส่ไอ้นี่ก็ได้เอาห่วงยางอ่ะ
หาย
พอมุดเอาแหแล้วก็มัดตรงขาไว้ให้ขาเราลอยชีพ ยังไงใบยอเราจะกินแกงยอใส่ใบกะทิไม่ใช่
แกงกะทิใส่ใบยอ
เออ
นี่คือลูกยอ you know ลูกยอ
ที่ไม่เห็นไหม
ลูกยอ อันนี้ก็คือใบยอ ไปเราไปรอเพื่อนมันได้ปะ
ได้ อันนี้คือไม่มี
ตัดเป็นอยู่ใช่ไหม
หักเลยได้ไหมได้
หักได้ไหมล่ะ อืม
ปิดหมดเลย
วัดมุมสาองศาที่เรียนมากำลังจะได้ใช้
เออ นี่ ไป เผื่อว่าในอนาคตมันจะเป็นบ้านตรงนี้ ให้ขึ้นรูปมา
พ่อบอกว่าตอนแรกอ่ะจะทำบ้านตรงนั้นแล้วฝั่งนั้นอ่ะก็จะเลี้ยงอันนี้แล้วก็ให้เราเอาบ้านไปตั้งหนึ่งสองสามฝั่งนั้นก็จะเป็นมุมสวนผัก เท่านั้น
ดูไว้ก่อนเผื่อในอนาคตมันจะเป็นบ้านนะคะทุกคน
เขาคิดว่าน่าจะเป็นนะดูจาก
ตรงนี้ก็เป็น ที่กั้น
เนี่ยตอนนี้เป็นน้ำตกนะแต่ว่าน้ำยังไม่เต็ม
คือเป็นแบบ slope slope
สโลป
ทำแบบมี texture ไปต่อเถอะเริ่มร้อนละ เอาสิ
มีคิวเขา ที่กว้าง
เออ
หมดไฟมากอ่ะ มัดตึงอ่ะ
เออ
มอดพลือ
ขอเสนอคำว่า
มอดพลือคือแปลว่ามันแบบ
ไฟหมด
เออที่มันแปลว่าทานหมดอะไรอย่างนี้ไม่ใช่หมดไฟมันไม่สามารถใช้ด้วยมือ
ถ่านหมด ไป
ก็ไปคาแคร์ก่อนไงบางทีรถมัน รถมัน
อยากดู
มึงดูถ้าใต้ตรงเนี้ยแล้วแบบ
ถ้าตื่นเช้ามาแล้วเจอวิวนี้ โอ้โห ก้อนเมฆใหญ่มาก ปัง ไอ้ปัง
เกือบหลับ
ดูดิอุ้ยภูเขาใหญ่มากเลยมาถึงทางนู้นนะคะ นู้
ที่เป็นภูเขากั้นระหว่าง
น
เอ๊ะภาษาเขียนใช่
ภาษา
เออ
บางทีอ่ะคำศัพท์มันก็ไม่ยากแต่ว่าเหมือนแบบเราไม่ได้ใช้นานอ่ะมันก็ลืม
หน่อไม้ว่าอะไรดี
อะไรวะ
จำเปียง
เฮ้ยอย่าโกรธเก่ง
ต้องเสีย
ไม่ใช่จะเปียง
ตะเปียง
จะเปียง
ตะเปียง โอ้ คือเล่น banana boat เหรอ
ถ้าปล่อยขี้อ่ะ
banana boat ปะเนี่ย
ปวดขี้ก็แต่
ข้างใน
ถึงบ้านแล้ว
เออเลี้ยงควายควายข้างหน้า
ป้าทำอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย อยู่มาตั้ง อยู่มาตั้งนานไม่รู้
ไอ้น้ำตื้น
อยู่ไอ้ยา ขี่มาตั้งนานไม่ล้มนะคะ
เตรียมตัวระเบิดกันดำโอ้โอ้
ยาย ไปกระดาษ ไปจับปูมา
ไอ้ว้าวดิยายทำอย่างนี้ยาย
ไม่น่าถูก
ยายทำแบบนี้ ว้า
จริงๆอ่ะมันมี
วแบบพลอยบีเอาพลอยบีเทมาเพื่อนเขาว้าวอย่างนี้เอาใหม่หนึ่งสองสามบีเริ่ม
อันนั้นหนึ่ง
มาทำแบบนี้แหละ
สอง
มาทำอย่างนี้
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสิบ มาดอรอ ไม่ได้อะไร